วัสดีครับ มื้อนี้ก็ไปอยู่กับยายสงคือเก่า
ไมเคิล barbecue for me. Yeah, very good. Duck ตับเป็ดไอ้บ่ฮู้ภาษาฝรั่งนะครับ
Duck liver.
Duck liver, yeah. Good man, no family, yeah. <laughs> Lady want something for talk, okay, yeah, <laughs> very good, yeah. Good man, yeah, look, look. Good man, yeah, same. Very good, lump sum, yeah. <laughs> Okay, something, yeah, a little bit, yeah, good. อันนี้สาวไม้เนาะครับยังเป็นโสดอยู่เด้อครับสาวไม้ก็ได้ครับผม <laughs> หน้าตาน่ารักน่ารักอยู่กับลุงสงมาหลายปีแล้วครับสาวไม้อันนี้คือพ่อสาวไม้นะครับ ผมมาเที่ยวบ้านพ่อสาวไม้น่ารักน่ารักนะครับผม แล้วก็นิสัยดีนะครับ ยังไงก็อย่าลืม ติดตามด้วยนะครับ ผมโอเค โอเคยู yes.
เอารถบ่
เบิ่งเด้อนี่พี่น้อง หลังเพิ่น อยู่ดีๆบ่มักพากันมาลำบากครับตากแดดครับผมพี่น้องอยู่ในบ้านก็มีดอกก็สิกิน แต่ว่ามันบ่สะใจพวกใดบุนี่ ไปซื้อกินอยู่ไสก็ได้ดอกเด้อ หลังพาลุงมาเฮ็ดอีหยังอยู่หลังบ้าน มื้อนี้อากาศดีเพิ่นว่า ฮ้อนก็ฮ้อน
โอ้มันมี14องศาหุ่นนี่
เออ
ข้างๆเนาะข้อไหนน่ะ ข้างๆ24บ่
ครับ เอาละครับบาดนี้ ย่าง เนื้อเด้อครับผมเนื้อน่องลายเด้อพี่น้องปลาหมึกคือกันนี่ครับเป็นปลาหมึกอุ้ย
โอ้แพง
โอ้ยพอแล้วพอแล้วอุ้ยปลาหมึกพอแล้วพอแล้วครับพี่น้องมันสิเหนียวเกินนะ ลุงสงเฮงแขวบ่ดีอยู่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวบ้านหัวหน้าศักดิ์เพิ่น บ้านหลังเอ้ยย่างควนกระหมงเลย
หลานชายหลาน
หน้าหนาวนะบ่พากันเฮ็ดดอกครับเบิ่งกุ้งเนี่ยหลานชายลังรูปหล่อก็หมู่เด้อเนี่ยยังเป็นโสดเด้อครับผู้ใดสนใจติดต่อลุงสงได้ครับ
ไม่ได้ดิ
ติดต่อลุงสงนะ
ครับ
แต่เบอร์โทรอ่ะของลุงสง
ครับ เบอร์โทรก็ของลุงสงเนี่ยนอกนั้นไปตกลงกันเองครับ อันนี้ก็ โอ้ยบางทีพวกนี้สักจัดแต่ครับพี่น้องโอ้ย
ไปตกมา
แซ่บ
กุ้งแม่น้ำนะไปตกมาเมื่อเช้าเนี่ย
เนี่ย เทพศักดิ์ไปหากุ้ง ตะมิดเป็นว่าที่ไปบ้านลุงนั่นแหละแต่พอดีไอ้ เพิ่นเปลี่ยนใจนะเพราะว่าเพิ่นอยากว่าให้มาบ้านเพิ่นแหน่มีแต่เพิ่นไปหานะเพิ่นก็เลยบอกเปลี่ยนใจเพิ่นเลยไปตกไปจับกุ้งตั้งแต่ตี 4ตี 5บ่จักเด้เห็นมากุ้งตัวใหญ่ๆครับอุ้ยใหญ่กว่าที่บ้านลุงอีก โอ้ยนี่ตับเป็ดเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเด้อผู้ใดอยู่ทางไกลเด้อเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินตับเป็ดย่างเด้อนี่เด้อครับตับเป็ดย่าง ตับเป็ดย่างนี่ตับเป็ดย่าง ตับเป็ดย่างก็มีเด้อกุ้งย่างก็มีครับกุ้งย่างตัวใหญ่ๆ
Yeah?
ปกติ
No YouTube channel.
ลุงสง ลุงสงได้แต่ป่ามาย่างมื้อนี้พ่อใหญ่ศักดิ์เพิ่นตื่นตี 5ว่าซั่นเขาว่า ไปจับ ตกเบ็ดมาได้กุ้งมื้อนี้ ปกติลุงได้แต่ป่านะลุงไปใส่เบ็ดได้แต่ป่ามื้อนี้ได้กุ้งครับพี่น้องเด้อ
เอา say hello ด้วยนะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ นี่เจ้าของบ้านเด้อครับผมเจ้าของบ้านบ่เป็นหยังทายก็เอาออกได้ แต่เพิ่นบ่มัก อันนี้ พ่อใหญ่ศักดิ์เด้อนี่สีมือพ่อใหญ่ศักดิ์ครับ ตอนจับบ่ให้เบิ่งดอกเพราะว่าโอ้ยเกรงใจเพราะว่าเพิ่นลำบากมากเลยมันกลางคืนน่ะนะเฮาโอ้ย
แกมา เบิ่ง YouTube เนี่ย ท่านเฮ็ดนี่
กลางคืน พอดี นี่ล่ะบ่ายโมงบ่ายสามน่ะพอดีลุงสงก็เลยมา
I find it now.
กินอย่างมันอยู่กุ้ง
โอ้ยครับพี่น้องมื้อนี้มาบ้านพ่อใหญ่ศักดิ์เด้อเบิ่งเด้อครับผม บาร์บีคิวกินจนเหลือย่างจนไฟ กระดับพ่อไฟ บะไอ เนื้อบาร์บีคิวพ่อใหญ่ศักดิ์เพิ่นจัดให้นะครับจักลูกชิ้นจักปลาหมึก เบิ่งแล้วเอาโลดพี่น้อง กินบ่เบิดมื้อนี้ ผู้ใดอยากจะตามมาก็ตามมาเด้อครับ อาทิตย์หน้า ยังเจอกันไหม อาทิตย์นี้ก็เบิ่งเอาครับ เนี่ย
Cocaine.
สีมือพ่อใหญ่ศักดิ์นะครับผมเซฟศักดิ์เพิ่นจัดให้พุ่นน่ะ หลังบ้านเพิ่นมื้อนี้ enjoy อากาศดีเพิ่นว่า เรียกลุงมาจากพุ่นน่ะเวกฟอร์ดพุ่นน่ะ เห็นบ่นี่เห็น อันนี้ก็ดอกกุหลาบหลังบ้านนะครับผม
บาร์บีคิวไม่เห็นมีควัน
เห็นบ่พุ่นเจ้าของปาร์ตี้เพิ่นพุ่นหันแต่หลังให้ยิ้มเปื่อยเปื่อยพุ่นพุ่นบ่เห็นยกมือยกมือเห็นบ่ครับ
ก้อยกุ้งก็มีเหมือน
ก้อยกุ้งก็เบิดแล้วครับ กุ้งเต้น กุ้งเต้นลุงสงไปจับมาจากพุ่นทะเลสดๆเลยนะครับผมตอนจับบ่อยเห็นหรอกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้
แต่ลีโอไม่จับ
เอามาให้เบิ่งนะครับผม เห็นบ่ลุงศักดิ์กินผู้เดียว พุ่นน่ะ บาร์บีคิว ซิ ตับเป็ดว่าสั่นโอ้ยคักปานหยังพุ่น พ่อใหญ่ศักดิ์นี่จะเป็นคนแปลกเด้อครับผม
On YouTube again.
ถ้าหนาหนาวเพิ่นจะเอาเบียร์นี่ไปแช่เย็น ถ้าหนาร้อนเพิ่นก็จะเอาเบียร์เนี่ยมาย่างเป็นบาร์บีคิวเฮ็ดเป็นฮ้อนซะก่อนเพิ่นยังกิน เบิ่งนะครับพี่น้องที่หลายคนที่กินแล้วลุงบ่ได้ทายเบิ่งให้ก็กินแล้วก็ไปแล้วก็มีแหละครับ กินไปจนเหลือนะครับผมกุ้งโอ้ยตัวใหญ่อีหลีได้กุ้งนะครับผม เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องโอ้ยพี่นะ อุ้ยผู้ใดบ่ได้มางานนี่เสียใจเด้อเนี่ยพ่อใหญ่ศักดิ์จัดเต็ม
เนี่ย
จัดเต็มพุ่นเบิ่งเอาพุ่น
เต็มกระทะ
เต็มกระทะเจ้าภาพเพิ่นล้างถ้วยล้างจานอยู่ทั้งพี่ล่ะครับผม ก็
ล้างเขียง
กำลังล้างเขียงล้างหยังพุ่นน่ะเห็นแต่หลังแวบๆเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เดี๋ยว อันนี้ลุงเขามาในหลังครัวเลยครับมื้อนี้วันนี้เฮา ลุยถึงหลังครัวพ่อใหญ่ศักดิ์เลยครับผม
เออวันอังคารมื้อนี้วันอังคาร
วันอังคารวันหยุดเนาะ
เออวันหยุดวันหยุด
ที่ลุงสงก็คบกันมาหลายปีกับมื้อนี้ก็ได้ครบรอบมาเจอกันอีกกันครับผม
เออ
นะเนี่ยเบิ่งเอาคนรูปหล่อคนดังทั้งคิวแดเฮาพี่น้อง
เออ
ผู้ใดรู้จักก็สิเข้าใจกันดีเลยเนาะครับพี่น้องอ้าวเบิ่งเอาพี่กระปุ่นบ้านเฮาอะไรเนี่ยเห็นบ่เนี่ย แซ่บๆเลยแหละครับเห็นบ่ข้าวปุ้นก็ยังเหลือ ลุงสงก็ยังบ่ได้กินนะครับ เห็นบ่
รอให้ลูกเสร็จก่อน
ครับจะสิกินตอนไหนยังเดี๋ยวรอสักพักเด้อ เอายังเจอกันไหมเนาะเดี๋ยวเบียร์เพิ่นด้วยนะเบิ่งไหม
บ่ฮ้อนเบิดแล้ว
เบิ่งเด้อครับพี่อุ้ยเตรียมไว้ หน้าหนาวนี่บ่เคยดอกยะดังไฟฝิงอะนะแต่หน้าร้อนนี่โอ้ยร้อน20ร้อน24 25องศาพากันดังไฟฝิงเอาบัดเนี่ยไอแลนด์เฮา เบิ่งเอาเบิ่งเอา ตอนนี้อากาศมันเย็นเลยเด้อพี่น้องเบิ่งบัดเนี่ย ยังเหลือแต่ลุงกับ สิบสักสองคนบัดเนี่ยนั่งผิงไฟอยู่หนาวก็หนาวบัดเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเอา หมู่ไปเบิดละดังไฟฝิงบัดเนี่ยเอ้าขนาดอากาศร้อนเนี่ย เห็นบ่พุ่น หมู่เขาเจ้าเข้าบ้านเขาซ่องกันเบิดละ <laughs> สู้ชีวิตสองคนยังสู้ชีวิตอยู่ไอร์แลนด์อยู่เด้อครับผู้ใดจังใดเห็นใจกับมากันเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องคุณ ดังไฟอุ่น บาร์บี พ่อใหญ่ศักดิ์พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเอา เบิ่งเอาพี่น้องเอา เบิ่งเอา ดังไฟผิง อยู่บ่อยู่พากันดังไฟผิง ดาราหน้ากล้องพ่อใหญ่สงเอาลงไปมื้อนี้มื้อหยุดเอาเจ้า เจ้าเจ้าหัวหน้าศักดิ์เอาตาย <laughs> เป็นจังไดก็ว่ากันไปเอา โอ้โห เออ เขาพับได้ เขาพับได้ พับเข้าไป เออ เขาพับไว้ เออ มันพับได้ เออ นั่นแหละ เออ อุ้ย ย่างลงไปบาดนี้ เห็นบ่ มันถ่านแดงจึ่งขึ่ง ขอผิงไฟนะพี่น้อง เออ ทั้งผิงไฟทั้งกินเบียร์พี่น้องเด้อ เออ ฮ้อน เอาลงไป พอดี
ครับ
ครับ แม่น แม่น ถูกต้องนะครับ ยังเหลืออยู่สองมุมสองมุมบาดนี้ เอา ชนแก้วนี่ครับ ชนแก้ว ชนแก้ว ชนจอกนี่ครับ ตำจอกเด้อพี่น้อง ตำจอก โอ้ เบิดไปหลายกระป๋องนะพี่น้อง มีบ่อนยัดบ่อนนี่พอดี
ย่างข้าวโพดเด้
อย่างข้าวโพดพี่น้อง
ข้าวโพด
เอา เผาเข้าไป โอ้ย ตรวจ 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 <laughs> นี่ เป็นจังไดล่ะบาดนี้ โอ้ย อุ่น นั่นเห็นบ่ อุ่นดีปานหยังนี่ สู้ชีวิตเกิน น่ะ เจ้าเหมียวก็มาเล่นด้วย เหมียว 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 โอ้ แซ่บอยู่พี่น้อง
ไป ไป
อันนี้เป็นของแท้เด้อนี่ครับ ดอกไม้เด้อครับ ดอกของแท้เด้อนี่ครับพี่น้อง เออ น้าแหววเพิ่นปลูกของเพิ่นแหละ อีหยังของเพิ่น เพิ่นก็ปลูกไปเรื่อยแหละ น้าแหววเพิ่นคนมักสวยมักงามนะครับผม เห็นบ่เนี่ย เออ ดอกไม้ ดอกไม้งามงามเลยเนี่ย เห็นบ่ เออ เห็นบ่ แถมมีนกมาชมวิวดอก เดี๋ยวลุงให้เบิ่งนกเด้อครับผม เห็นบ่ นกของแท้เด้เนี่ย สักมื้อหนึ่งเชฟศักดิ์สิเอานกนี่ไปย่างกินเด้เนี่ย เบิ่งดูเนี่ย ของแท้เด้เนี่ยครับ นกนี่ก็ของแท้นะครับผม บ่มีของปลอมเลยครับ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งสะระแหน่เชฟศักดิ์เด้อพี่น้อง งามกว่าของลุงอีกบาดเนี่ย เอาลงไป ลุงปลูกไว้ฮอดบ่งามบ่สับ เก็บมาว่าสิมากิน อย่าว่าซั่นว่าซี่ เดี๋ยวลุงสิมากินโชว์เลยจักหน่อยนี่ เดี๋ยวให้ลุงเริ่มเบียร์ไปจักกระป๋องสองกระป๋องก่อนครับ เห็นบ่ ลุงสิมานั่งกินอยู่นี่แหละครับ ไปอยู่กับลุงสงค์เก่าแล้วครับ ยังไงผู้ใดไปเที่ยวคลองเตยหรือว่าไปทำธุระของคลองเตยนะครับผม อย่าลืมไปกินร้านลาบเจริญนะครับผม กินแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ เขาว่านะครับผม เพิ่นเลยใส่ชื่อร้านลาบ